ปั๊วปังไม่ไหวแล้วค่ะแม่ ว้าวมากเอ็มบุษราคัมหน้าเข้าที่แล้ว สวยจึ้งจนต้องเหลียวหลังมอง สวยวันสวยคืนเอ็มบุษราคัมวงคำเหลา ลูกสาวสุดรักของนักแสดงตลกชื่อดัง หม่ำจกมก ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเปิดเผยว่า ไปทำศัลยกรรมแก้จมูก และเสริมหน้าผากเมื่อเดือนมกราคม 66 ที่ผ่านมา งานนี้เธอเจอคอมเมนต์ดีและไม่ดีมากมายเลยทีเดียว แต่เธอก็ไม่สนใจค่ะ ล่าสุดเอ็มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยเซตภาพที่ไปร่วมงานประกวด Miss Grand Thailand 2023 พร้อมระบุแคปชั่นว่า คอนเซปต์เซเลบท่านหนึ่ง ที่ไปร่วมงาน MGI ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของคุณแม่เป็นจำนวนมากค่ะ